สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องแฟนเพจ KTW ขอนแก่นทุกคนนะครับ วันนี้เราจะ มาแนะนำในการ เช็คเครื่องนะครับ ของสว่านไขควงไร้สายนะครับ รุ่น DF331D นะครับ น่าจะลบออกไปหมดแล้วนะครับ ก็อาการก็ เครื่องหมุนนะครับ แต่ว่าเวลาเรามาจับ มอเตอร์เนี่ยครับ หายเลยครับกำลังหาย มันก็เกิดจาก การล้าตัวของมอเตอร์นะครับ ก็คือน่าจะ ถูกใช้งานแล้วก็ เจอแบบประมาณแรงบิดอะไรเยอะๆนะครับ แล้วก็มอเตอร์เกิดการล้าตัวนะครับ เราก็จะมาแนะนำวิธีการนะครับ แนะนำให้การ ซ่อมก็คือเปลี่ยนเลยนะครับ เปลี่ยนเป็นมอเตอร์ลูกใหม่เลย แล้วก็จะมาวิธี การเปลี่ยนนะครับ จะต้องทำยังไง ก็มีขั้ว บวกขั้วลบจะใส่ยังไงนะครับ ก็เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะครับ อันดับแรกนะครับ ก็ก่อนที่จะ ซ่อมเครื่องนะครับ ก็ต้องถอด แบตออกก่อนนะครับ แล้วก็ คลายน็อตออกนะครับ คลายน็อตออกทุกตัวเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสติกเกอร์ที่ลูกค้าส่งเข้ามาซ่อมกับทางเรานะครับ หลังจากคลายน็อตออกทุกตัวแล้วนะครับ ก็แกะออกมาก็จะเป็นลักษณะนี้ครับ เนี่ยครับน็อต สามารถยกออกได้เลยนะครับผม ก็ตรงนี้จริงๆอ่ะถ้าใครมีลมหรืออะไรก็เป่าทำความสะอาดได้ ในการที่เราจะใส่ขั้วมันนะครับ มันจะมีขั้ว สีแดงนะครับ ตรงนี้จะเป็นสีแดง ตรงนี้จะเป็นสีดำนะครับ ให้สังเกตดีๆนะครับ มอเตอร์นะครับ เวลาการใส่อย่าใส่ผิดนะครับ ก่อนจะต่อก็ต้องสังเกตดีๆ ก็เอาไปเป่าฝุ่นทำความสะอาดก่อนนะครับ ครับหลังจากที่เป่าฝุ่นทำความสะอาดเสร็จนะครับก็ มอเตอร์เนี่ยไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับเราก็สามารถ ขันออกนะครับมันจะมี เขี้ยวล็อกนะครับอยู่ สามารถถอดออกได้แล้วก็ คลายได้นะครับคลายจุดนี้ออกนะครับ ตรงนี้ก็ใส่ตรงไหนก็ได้นะครับ แต่ว่ามันจะมี ล็อกรูน็อตอยู่ ครับผม เนี่ยครับอย่างที่ผมบอกนะครับก่อนอันดับแรกนะครับที่เป็นสายนะครับจะมีจุด mark สีแดงเนี่ยครับ สีแดงก็ใส่กับสีแดงแล้วก็ถ้าไม่มีสีก็เป็นดำขั้วดำนะครับ จุดนี้นะครับก่อนจะใส่ก็ ให้ใส่จระบีเข้าไปนิดหน่อยนะครับเพื่อเป็นการ หล่อลื่นของ ชุดเฟืองนะครับ ใส่เข้าไปนะครับมันจะมี ตรงนี้มันจะเป็นเขี้ยวล็อกนะครับเข้ากับตรงนี้ หลังจากที่เราใส่นะครับก็คือตรงนี้จะเป็นเกียร์ปรับนะครับ จะต้องปรับได้นะครับ ว่าสีแดงนะครับจะต้องอยู่ ตรงกับ ตัวปรับเกียร์นะครับผม ตรงนี้มันจะเป็นสไลด์เกียร์ได้ก็เสียบเข้าไปเลยนะครับอย่างที่บอก แดงใช้กับปุ่มตรงนี้นะครับ เป็นขั้วแดง ครับหลังจากใส่มอเตอร์เสร็จนะครับเราก็จะมาประกอบแล้วก็ทดสอบดูนะครับ ก็ก่อนขันน็อตก็ลอง test ดูก่อนนะครับ ทดสอบแรงบิด ครับผม ถือว่าได้นะครับแล้วก็ ถอดแผ่นเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ขันน็อต ได้แล้วนะครับ โอเคครับ ลูกค้าท่านไหนสนใจอะไรนะครับ ก็สามารถติดต่อเรามาได้นะครับที่ 0433067770 หรือว่า ไลน์นะครับ KTW Line 6000 นะครับผม จะเป็น มอเตอร์นะครับหรือว่าชุดเกียร์ก็ ติดต่อเราเข้ามาได้นะครับ